อีกฟิตนะหนึ่งก็บอก dan fitnah dan fitnah di percobaan Allah Ta'ala เป็นฟิตนะที่อัลลอฮ์ทดสอบ bagi hamba-Nya แก่บ่าวของพระองค์ บ่าวของพระองค์ผู้ที่เป็นมุมินเนี่ย pada akhirat ในโลกอาคิเราะห์ คือเรื่องมันมีอย่างนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อถึงอะไรล่ะ ถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องไปรวมกันนะที่ทุ่งมาสัตว์ อันนี้คือผมเอามาจากหนังสืออัดรุสมินหน้าที่ห้าสิบสอง เขาเป็นภาษามาลายูแต่ผมแปลมาเป็นภาษาไทยเป็นการเล่านะเพื่อให้ตัดเวลา คือในขณะที่เราอยู่ที่ทุ่งมาซัดเนี่ย อัลลอฮ์ได้รวบรวมมนุษย์ทั้งหมดทั้งโลกตั้งแต่คนแรกของโลกจนคนสุดท้ายที่เกิดขึ้นมาฟื้นขึ้นที่